สวัสดีนะครับแฟนๆควงคู่ควงแขนสนุกเฮฮา หนุ่มๆก็ผัดหน้าขาว สาวๆก็งามโสภา ได้ยินเสียงเพลงลูกทุ่งบ้านนอกไม่
อันนี้นะครับที่คุณมากิถามผมเมื่อกี้ที่อยู่ในเรือแล้วก็ถามว่าเอ่อทำไมป่าแถวนี้มันเขียว
ค่ะ
ที่นี่เป็นป่าชุมชนที่ว่าชุมชนช่วยกันดูแลรักษา เพื่อว่าให้มันเป็นแหล่งอาหารทางชีวภาพนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนทางในชุมชนเราเองหรือว่าเป็น
อืม
สัตว์ป่าอะไรก็ตามที่มันเข้ามาอยู่ในนี้นะฮะ
ค่ะ
พี่มากี่พี่มากี่เป็นคนดีไหม
ดีค่ะ
ถ้าพี่มากี่เป็นคนไม่ดีนะ นี่ ศาสนาพุทธเขา
อืม
ถ้าใครผิดศีลต้องปีนต้นนี้
อ๋อคือถ้าเป็นคนไม่ดีศาสนาพุทธบอกกันว่าคือปรับตกนรกแล้วก็ต้องแบบปีนต้องไม้นี้อันนี้ต้องช่วยอะไรคะ
ต้นนี้ ต้นนิ้ว
ต้นนิ้ว เดี๋ยวไปต่อไหม โอเคหรือว่าขึ้นก่อน
เมื่อดอกรักเบ่งบานอยู่บนต้นงิ้ว หัวใจล่องลอยละลิ้วน้ำต้นงิ้วทิ่มตำน้ำใจ ก็รู้ว่าผิดแต่ก็คิด
เมื่อกี้คุยกับพี่กระลอกแล้วก็น้องเบือแล้วก็รู้สึกว่าที่เที่ยวเนี่ยเอ่อไม่ที่ผลิตภัณฑ์คือเพิ่มขึ้นมาไม่ได้ก็เลยเป็นแบบเราก็ต้องรักษาเข้าใจแล้วค่ะเดี๋ยวกลับเลยดีกว่าค่ะ
เที่ยวมาทั้งวันเหนื่อยไหมครับ
โอ้พี่กระลอกดูหน้าเมื่อกี้สิคะ
เมื่อยไหม โอ้ยังสดชื่นอยู่เลย
เฮ้ยไม่ใช่
<laughs> เดี๋ยวเราแวะนวดประคบประหงมร้านร้านนี้ได้
ค่ะ พิเศษยังไงอะคะ
อ๋อเขาเขาบริการให้ลูกค้าฟรีครับ
ทำไมถึงบริการฟรีอะคะ
อ๋อ ก็เป็น นโยบายของหมู่สามค่ะ เวลามามาอยู่โฮมสเตย์ของเราก็ก็จะเปิดบริการประคบฟรีอย่างเงี้ยให้
เออค่ะ ค่ะ อ๋อ
ลองแวะมาพักที่โฮมสเตย์หมู่สามบางน้ำผึ้งนะคะ ขอบอกว่านอนหลับสบายจริงๆค่ะ
อ๋อ โหยสบายมากเลยก็เป็นแบบเอ่ออุ่นๆแล้วก็กลิ่นเป็นแบบสัตว์ชื่นอะค่ะ เหมือนใกล้ๆยาดม เมื่อกี้ว่าไม่น่าเชื่อว่าแค่แบบข้ามแม่น้ำมาจะเป็นแบบอารมณ์คนละอารมณ์เลยค่ะฝั่งหนึ่งก็มีดุกเยอะๆแล้วก็ในเมืองในเมืองกรุงเทพแต่ฝั่งนี้ขึ้นมาก็จะรู้สึกแบบ ต้นไม้เยอะๆแล้วก็เขาก็รักษาต้นไม้กันถ้าอยากพักผ่อนก็ต้องมาตอนนี้แน่ๆเลยค่ะ คือนักท่องเที่ยวมาที่ตลาดบางน้ำผึ้งเนี่ยเห็นของกินเยอะกว่าปกติเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเขามีกฎระเบียบที่แบบเอ่อขายของร้านอันเดียวกัน ห้ามเกินสามร้านเออแล้วก็ร้านเยอะมากแสดงว่าต้องเป็นแบบหลายชนิดหลายแบบที่ขายอยู่อะค่ะก็สนุกที่แบบตัวเลือกเยอะกว่าปกติแน่ๆเลยค่ะ จริงๆแล้ววันนี้ของเยอะมากนะคะแปลกใจว่าเอ๊ะถ้านักท่องเที่ยวเยอะแบบนี้ส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องขยะก็พี่กระรอกก็สอนว่าเอออันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคือเรารักษาน้ำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ล้างจานแล้วก็ไม่ใช่ปล่อยน้ำอย่างนั้นคือล้างจานสามสเต็ปแล้วก็น้ำสะอาด ก็ปล่อย พี่กระโลกเนี่ยเป็นคนมีความรู้เยอะมากถามอะไรก็ตอบได้หมดพี่กระโลกก็สอนให้เด็กเหมือนน้องเบือแล้วก็มากี่ด้วยแล้วก็รู้สึกแบบดีจังเลยที่แบบถ้าคนที่มีความรู้เยอะขนาดนั้นอยู่ใกล้ตัวก็จะเราก็มีความรู้เยอะขึ้นเป็นอัตโนมัติเลยค่ะ น่าจะมีกรมแบบนี้อยู่ทุกที่นะคะเพราะว่าคืออะไรอะไรที่มาจากสมัยก่อนเราก็ถ้าไม่บอกต่อปากกลางหรือไม่ก็เขียนไว้ก็จะลืมไปเลยใช่ไหมคะแต่ถ้าแบบพี่กระลอกอยู่คนหนึ่งก็จะสอนเด็กๆได้สิบสิบคนเลยก็อยากให้มีกรมแบบนั้นทุกๆจุดละค่ะ ตั้งแต่เข้ามาพี่ผู้ใหญ่จะ ยิ้มตลอดให้พวกเราอะค่ะทีมงานเราก็รู้สึกดีมากเพราะว่าเขาเป็นแบบใจดีตลอดคนที่มาที่นี่ทำให้เป็นแบบอบอุ่นแล้วก็มีความสุขได้ค่ะ
ขอน้ำใจ ไหล มา
เย็นแล้วค่ะแต่เมื่อกี้ก็ยังอยู่ที่นี่ต่อเดี๋ยวต่อไปเป็นยังไงก็ยังไม่บอกนะคะตอนนี้ขอตัวก่อนนะคะ